แล้วว่าละแลกกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปผู้เป็นสงฆ์ผู้ดำรงธรรมะพระศาสดาเอาไว้ ให้ยังสีเหลืองเหลื่อมเทียมเมฆาใส่ซองสีเหลืองทองสองแก้งเอาแย่งแล้วก็ยิ้มตาพี่น้องเอ๋ยสีเหลืองเหลืองนี่นาหากบ่แม่นแนวใด นี่ล่ะคือสีของธงชัย ธงชัย แห่งสัพพัญญูเจ้าผู้ที่พาเฮาข้ามนิรพานวิมันมากนักปราชญ์ไปเส้นนี้แต่นั้นลำกลัวสิถึง เรียกพี่น้องทุกท่านผู้มาร่วมในงาน สังขารคนเฮานี่อนิจจังตั้งบ่แน่ เกิดแก่เจ็บป่วยไข้มนมถอนใส่บ่อนเดียวโลกมนุษย์นี่ขอดเขียวบ่คือดังเมืองสวรรค์องค์จอมธรรมตถาคตได้โปรดสัตว์ภายไต สร้างความดีเอาไว้เวียในพระองค์วาง มรณะดับสาร สั้นจะไปขึ้นสู่สวรรค์ มือนี้นั่นเป็นมือทรงดวงวิญญาณ ทรงผลทานการกุศลได้แต่งบุญน้อนุนคำสาธุ ให้บุญนำบุญอยู่ ให้บุญสู้บุญซอยวิญญาณพ่อยอยู่ท่ามาแม่อย่าด่วนไป พ่อเอ๋ยมือนี้ได้เพิ่นสิเททอดทำบุญเด้อพ่อเด้ออุทิศหาวิญญาณผู้ลองลอยคอยถามคอยไปเมืองฟ้าตุสิตาสันที สิ ไปนิมมานรดี